สบายดี
สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับ
มินตาสาวลูกติดจ้า
อ่ามากินข้าวนำกันครับผม
อืม
กับข้าวของเฮามื้อนี้
อันต้มปลาใส่หน่อไม้เนาะ
ต้มปลาดุกหน่อไม้ส้มนะครับ
มาเด้อ แม่มากินข้าวนำกัน
มื้อนี้กินกับข้าวเหนียวนะครับผม อ่าต้มปลาดุก
ข้าวเหนียวร้อนร้อน
โตบักใหญ่เว้อน่ะนั่นครับพี่น้องเออก็พอได้อยู่เดะอะเอามาใบผู้ละโตเลย
เอาไม้ถูก่อน
เอาไปสู้ติ
อืม คนจีนเขาต้องใช้ไม้ถูเนาะ
<laughs> สาวจีน
อืม
อาหมวยอ่ะ
ชาวจีน
อาหมวยมินน่ะ
อืม แซ่บเนาะ
<laughs> ปลาเริ่มมันน่ะ
อืม มันใหญ่ซ่าเบิ่ง เบิ่งตัวนั้นส่ำกันแล้ว
อืมถ้ากระจ้างมันมันโอ้ความแซ่บมัน ความแซ่บมันยัง
มาต้มกินหมดก็แล้ว
โอเคอยู่อืมหน่อไม้ส้มเป็นจั่งใด
แซ่บเนาะ
หน่อไม้ส้มเราเฮ็ดเองเดะครับฝีมือเฮ็ดหน่อไม้ส้มครั้งแรก <laughs> ไม่ใช่ธรรมดาแล้ว
พ่อใหญ่ว่าย้านเฮ็ดบ่เป็นว่าซั้น
เป็นอีหลีเนาะครับผมพี่น้องบ่มีแนวใดที่ว่าเกินความเรียนการเรียนรู้อีหลีนะบ่รู้ก็ถาม
ข้อยเห็นแม่ข้อยเฮ็ด
ข้อยก็เห็นแม่ข้อยเฮ็ดตั้งแต่น้อยอยู่แต่ว่าข้อยบ่ได้สนใจช่วงนั้นเราบ่คิดว่าจะได้เฮ็ดเนาะเพิ่นได้หน่อไม้มาเพิ่นก็ฟักฟักๆๆๆเฮ็ดหน่อไม้ส้มได้มาทีละน้อยก็เฮ็ดไปทีละน้อยก็ยัดลงใส่นำกันนะครับยัดใส่ไหอ่อม <coughs> ปลาแดกคือกันนะครับได้มาเที่ยละสี่ตัวห้าตัวก็คั้นๆๆๆเฮ็ดปลาแดกยัดลงไว้เที่ยนั้นเที่ยนี้มันก็เต็ม
อืม อืม
เก็บไว้เป็นปีพู้นค่อยมาเปิดกินอืมเป็นจั่งใด
แซ่บ
อาหารเลี้ยงเอง <laughs>
อืม
ถึงเขาจะใหญ่ช้าแต่ว่าเนื้อเนื้อน่ะมันมากนะครับพี่น้องเนื้อแข็งมัน เราเอาแต่หัวอาหารธรรมดาให้กินเราบ่ได้มีอาหารเร่งบ่ได้มีหยัง เนาะธรรมชาติธรรมชาติ
อืม แม่น
กินเบิดนี่บ่เลี้ยงอีกแล้วครับนี่ล่ะ หรืออยากเลี้ยงอีกอยู่ปีหน้า
<chuckles>
แต่มันก็พอได้กินอยู่แหละเนาะ
พอได้กินอยู่
พอได้กิน พอได้เบิ่งอะนะพอได้ไปเว้ากับมัน
คันได้อยู่บ้าน ซื้อไปปล่อยอยู่หนอง
เว้ยคักเลย
อืม ให้เร็วก่อ
มันธรรมชาติธรรมชาติมันก็คักนั่นแหล้ว
ตอนนั้นอืม ตอนนั้นน้องชายอั่นซื้อมาปล่อยก็ยังใหญ่เร็วเร็ว ที่เห็นเขาขายอั่น อยู่อั่น ตลาด
อืม
มันเป็นตัวสีเหลืองเหลืองมันปลาดุกหยัง
อ๋อ มันอยู่ที่น้ำตั่วอยู่ที่น้ำที่บ่อ
บ่
สีของน้ำ
อืมติ
ส่วนมากก็ปลาดุกรัสเซีย
อืม
ถ้าผู้เบิ่งออกก็จะรู้ว่า มันคือรัสเซียหรือบิ๊กอุย
อืม
แต่ว่าตัวใหญ่อีหลีมันก็บ่น่ากิน
บ่แซ่บ
แม่นก็จะประมาณส่ำส่ำจั่งซี้ พอดี มื้อนี้กิน กินข้าวกับอาหมวยมินครับ <laughs>
ใส่ปลาทูคนเดียว
บ้านเพิ่นอยู่ แนวบ้าน บ้านบ้านอ่าอยู่ใกล้ใกล้เมืองจีนเนาะครับผมพี่น้อง ก็มีเชื้อจีนคือกันเพราะว่านาม นามสกุลเพิ่นแซ่เนาะครับ นามสกุลเลาหลายหลาย นะครับ แซ่แซ่ใหญ่เติบอยู่เดะ แต่ว่า นามสกุลเดียวกันก็บ่รู้จักกันบัก คักเลยแม่นบ่
อืม
จักไผ <laughs> แซ่เดียวกันอยู่
บ่รู้ นามสกุลชื่อนามสกุลคือกันซื่อซื่อเดะ บางเทื่อบ่รู้จัก
คือกัน อือคือกันก็คือเป็น เชื้อสายเดียวกันล่ะ
แม่น
บ่รู้จักกันดอก ถ้ามันตระกูลใหญ่ใหญ่อะ มินตา นะครับ มินตาแซ่เติ้น แซ่เติ้น แต่ว่า อ่า ลูกไผ่ก็ชื่อมินตา มินตาคือกันแซ่โค
แซ่โค
แซ่เนี่ยสองแซ่มินตาคือกันแซ่คือกัน ผู้หนึ่งแซ่โคผู้หนึ่งแซ่เติ้น
นั่นก็ใช่ว่าแซ่คือเก่านะ
แต่ แต่ก็มีเชื้อสายคนจีนเหมือนกัน
อืม
บ้าน บ้านผมนี่มันมันชื่อคนชื่อมินตา <laughs> มินตารู้สึกว่าเออสามแล้วเนี่ยคนที่สามแล้ว
เป็นหยังคือคนที่สาม
คนที่สามแล้วมินตา
อ้อ
อยู่ที่ที่ที่มาอยู่บ้านหลังเนี่ย มินตาแรกเป็นมินตา เป็น เป็นว่าผู้สาวเก่าเนาะ ผู้สาวเก่าของมาเดียวเพิ่นบ่เครียดดอกเพิ่นเพิ่นเข้าใจกันเพิ่นเว้าไปก็คือว่าเออ เขาเครียดให้กันแต่เราบ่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 เครียดเพราะว่าเขา โตแล้วเขาเข้าใจ ก็เคยคุยกันเด่นอยู่ หนึ่งมินตา <laughs> ไปเอาเมียก็ซื้อมินตาอีก <laughs> มันเดียววาสนามินตา พอมาเอาเมียยังมาซื้อมินตาอีก <laughs> มันเนาะ
อืม
มินตาซื้อบัตรประชาชนเลยเด้ครับผมพี่น้อง อืม กินข้าวมื้อนี้ เจ้าเติมบ่
อืม
พอแล้วบ่ จับยัง <laughs> ไปยังจะทวดต่ออยู่ <coughs> งวดปลากีตูใส่ หอมๆ
มื้ออื่นเป็นวันสิบห้าค่ำ
เรื่องมันพระ
อืม
วันนี้เป็นวันอ่า คล้ายวันสวรรคตของ พ่อหลวงรอเก้านะครับผม เป็นวันหยุด วันที่สิบสาม
ใกล้จะฮอดเลขออกแล้ว
ใกล้แล้วเด้อ
ทุกคนซื้อเลขแล้วหนึ่งสามสามหนึ่ง แน่นอนแหละเลขตัวนี้นะ
ของของของเดือนนี้เห็นบ่
อืม
อืม เติมกัน
เซาบ่เป็นว่ะ ฮะ
กินข้าวเจ้ากันตักบัดจานแล้วมันก็เศร้าเด้ อันนี้มันจกอยู่บ่เศร้า
แซ่บเนาะหน่อไม้
พอดีพอดีนะครับ
เฮ็ดเอง เฮ็ดเอง
นอกจากนอกจากมีความสุขทางใจแล้วก็มีความสุขในการแซ่บนำเนาะแซ่บจริง
อืม
เฮ็ดแล้วมันแซ่บ
เฮ็ดเองกินเอง
บ่อิ่ม บ่อิ่มคักแต่ว่าควบคุม เอาส่ำนี้ก่อน มื้อเที่ยงค่อยกินใหม่
หน่อไม้ก็แซ่บ หรือว่ามื้อเที่ยงเรา อั่น ผัดเผ็ดกบบ่
ครับได้ ผัดเผ็ดใบกะเพรานะ
อืม
เออผัดเผ็ดผัดเผ็ดซื่อๆบ่แม่นผัดกะเพราแม่นบ่หรือว่าผัดกะเพรา
ผัดเผ็ดซื่อซื่อ ใส่ได้หน่อยหนึ่งก็ได้
อืมใส่กะเพราหอมๆก็แซ่บนะ
กะเพรา อืม บ่ต้องใส่หลาย
ใส่ใส่น่ะ ไปซื้อพริกแกงมาพริกแกงผัดเผ็ด มันค่อยแซ่บ
ซื้ออยู่ไส
ซื้อพริกแกงสิบบาทอยู่ตลาด ซื้อสิบบาทได้ตั้งบักหลาย
เฮ็ดคือข้อยเฮ็ดมันก็แซ่บ ข้อยตำแจ่ว ตำเครื่อง บ่แซ่บหวะ
หือ ก็ตำตำเครื่องเอาก็แซ่บ
ตำเครื่องใส่กับ ปลาแดก เอ้อ กะปิ
อืม มื้อเที่ยงช่วงช่วงเที่ยง ก็กิน กบ มื้อแลง มื้อแลงให้กินลาบนะครับผมพี่น้อง
แต่ปลายังก็ยังสองตัว
ปลาอยู่ในหม้อยังสองตัวให้ซดน้ำเนาะ
อืม อืม
แซ่บนะครับพี่น้อง
ถ้าถ้าสมมุติว่าบ่เฮ็ดกบก็
กินกินได้
กินตัวนั้นมันก็พอแล้ว
ก็บ่บ่บ่กินหลายเดะเพราะว่า
อืม
มื้อแลงจะไปกินลาบอยู่บ้านน้องสาวนะครับ อาจจะว่าเป็นงาน หลานสาวนะ <laughs> ดี ไปแสดงความยินดีกับอันหลานสาว
เผ็ด
โอเคสุดยอดนะครับมื้อนี้มากินข้าวเว้ากัน
อืม
นะครับกับอ่า แกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มนะครับจ้ำแจ่วเป๊ะๆนะครับผมปลาดุกอยู่ในบ่อของเราเอง งานวันนี้ องค์ประกอบก็คือ ล้วนแล้วแต่อยู่ในบ้านเราบ่ได้บ่ได้ไปซื้อมาแต่ตลาดนะครับ ดีต่อใจแล้วก็มีความอร่อยนำนะครับผม
อืม
อ่ะเอาความแซ่บความนัวความอยู่ดีมีความสุขความหยังมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเอาติดตาม คลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ
สบายดี